ตอนนี้น้องชาลีกำลังทำอะไรครับ
นวด
นวดอะไรครับ
นวดแป้ง
นวดแป้งเพื่อทำอะไรครับ
นวดทำ butter cake
บัตเตอร์
บัต <laughs> อะไรนะ
butter butter cake
butter cake เลยเหรออ่าไหนดูดินวดยังไงอ่านวดให้ดูหน่อย
บัตเตอร์เค้กเฉย
อ๋อ
แล้วก็ทำให้มันแบนๆนะครับ
เออนวดนวดนวดเออแบนแบน
แล้วเราก็จะ
อ๋อใช้มือใช้มือ test ด้วยนะว่ามันแบนยัง อันนั้นคืออะไรครับ มอสซาเรลล่าชีส
นี่คือ มอสซาเรลล่าชีสที่จะมาเป็นไส้นะครับ
ว้า
อันนี้ไส้มันบด
ว ไส้มันบด
ผสมกับ เอ่อ มายองเนส
มันบดกับอะไรนะ
มายองเนส
อ๋อ มันบด mix กับมายองเนส
ใช่ ซึ่งจะมาเป็นไส้ใช่
อันนู้นก็น้ำผึ้ง
โอเค
โอเค อือหือ
ให้มันเป็นชิ้น
เอ๊ะ
บางๆเพื่อจะห่อไส้นะครับ อ่า ชอบมากน้อยแค่ไหนก็โรยเข้าไปนะครับ อ่า
ตอนนี้ชาลีกำลังทำคลิปอยู่
อืม
หรอ
โอเคอ่าแล้วใส่ใส่นี้ นี่เป็น ไส้มัน มันบดนะครับ
อ่ะ
เพิ่มความอร่อยมัน
ถ้ากินอ่ะ เลือก ถ้ากินอ่ะอร่อยแน่ๆ
ใช
อืมพ่อ่ก็ว่างั้นแหละ
เดี๋ยวให้ชาลีลองชิมดูนะครับผม
ได้ครับผม
อืม